สวัสดีครับ ผมนายบุญชัยชินดานะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ model นะครับ ภายใต้หัวข้อของดีมหาสารคามนะครับ model ชิ้นแรกนะครับก็คือ พระธาตุนาดูนนะครับ พระธาตุนาดูนนะครับเป็น สถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับ ประจำจังหวัดมหาสารคามนะครับ ในส่วนของ model นะครับก็จะ มีตัวเจดีย์นะครับ แล้วก็บริเวณรอบๆของเจดีย์นะครับ งานชิ้นที่สองนะครับก็คือ วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ หรือว่าเจดีย์ ภายในวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ งานชิ้นที่สามนะครับ ก็คือกองยาววาปีปทุมนะครับ